ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 มีนา 2567 แล้วนะครับ ลูกค้าสั่งเต๋าเทร้องนะครับ เป็นงานเทร้องสี่หน้านะครับ เป็นงานเทร้องสี่หน้า แทงเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 5 นะครับ เทเงียบ เวลาลินมาแล้วเงียบ เป็นเบอร์ 6 เบอร์ 4 นะครับ เต๋าชุดนี้เอาไว้กินเซียนนะครับ เหมาะสำหรับที่ลินได้เท่านั้นนะครับ เราบอกไว้ก่อนว่าเม็ดงานเม็ดเดียวนะครับ วัดดวง 2 เม็ดนะครับ เพราะเราจะฟังตรงกีดจานกับไม่กีดจานนะครับ ถ้ากีดจานมาท่านก็สามารถเล่นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 5 ได้ แต่ถ้าเงียบมาท่านกัก 6 4 ได้เต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เป็นงานกินเสือกินเซียนนะครับ เหมาะสำหรับที่ลินได้นะครับ กินคนรู้มากเลยนะครับ เต่าตัวนี้นะครับ เป็นงานเทร้องสีหน้าแทงเงียบนะครับ ไปเลยนะครับ เปิดนี้นะครับท่านกัก6 4ยาวๆได้เลยนะครับกัก6 4สู้5ต่ำได้เลยนะครับ ท่านมีเบอร์ 4 เบอร์ 6 แน่ๆเลยนะครับ4 4 6 นะครับ ไปต่อเลยนะครับ เล่นง่ายได้ตังไว้นะครับ เหมาะสำหรับกินเซียนจริงๆนะครับ เป็นงานเทร้องสีหน้านะครับ เปิดนี้นะครับกีดจานมานะครับ ท่านก็สามารถกัก5ต่ำนะครับ ท่าน กักขายเบอร์ 6 เบอร์ 4 เล่นกัก5ต่ำได้นะครับโต๊ด5 3เอี่ยว5 3 2 ได้หมดนะครับ เพราะมันเสียงกีดจานจะเป็นเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 5 นะครับ มาลุ้นกันนะครับ3 3เอี่ยวนะครับ ท่านกัก5ต่ำท่านก็ได้เปรียบนะครับโต๊ด5 3เอี่ยวท่านก็ได้ตังค์นะครับ ขายเบอร์ 6 เบอร์ 4 นะครับ เล่นง่ายแน่นอนนะครับ เป็นงานเทร้องนะครับ เหมาะสำหรับที่ลินได้เท่านั้นนะครับ เปิดนี้น่าจะเงียบครับ เงียบกับกัก6 4ตามเคยนะครับ ท่านก็กัก6 4ท่านก็หาวิธีเล่นนะครับ กัก6 4 5ต่ำไม่เป็นรองนะครับ ของเรามีเกาะแน่ๆนะครับ1ตัวนะครับ663นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้เต๋าเทร้องสีหน้านะครับ ท่านสามารถได้ทำสีหน้าเงียบหน้าไหนก็ได้นะครับ ขอนี่นะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ราคาเต๋าชุดนี้อยู่ที่ราคา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ สนใจก็ลองทักมานะครับ ขอบคุณมากครับ